ปลาไหลเข้าโอ้โห ปลาบูซะละ โอ้ว่าแล้ว พี่น้อง เขาจะปลาบูครับผมจับวางได้นี่ เดี๋ยวผมจับก่อน บรรยากาศตอนเช้าๆพี่น้องครับผมกับสวัสดีครับผมปลาขึ้นดีครับผมพี่น้องเนาะ ขึ้นเต็มเลยพี่น้องปลา ปลาหาวดีครับผมเช้านี้ ปุ๊บปับปุ๊บปับอยู่ ครับผมพี่น้องพามายามรอบกุ้งมื้อนี้ใหญ่ไหมไหม ยามรอบปลาคอปลาเขาดอกเสือในปลานี่ปลาอย่างเขาวะ ลองเบิ้ง มีอะไรเข้าไหม มีกุ้งปะ โอ้โหกุ้งปะ ปลาบู ปลาบูก็บอกหอยเป็นกวางเลยพี่น้อง โอ้ บอกหอยเป็นโลปลาบูตัวหนึ่งเอา เอามันมา เออ หวานแท้ บอกหอยเป็นกองเลยพี่น้องอู้เห็ดเงียเบ็ดครับผม เอาหลังสองมั้งพี่น้อง เป็นยังไง นี่กสิบอกหอยกองอันยาที่เก่าแล้วเนาะเนาะ ปลาบูซะละ อู้ว่าแล้ว โอ้กุ้งอู้กุ้งตุยไปแล้วพี่น้อง โอ้หมกหอยกับกุ้งปลาบูสองตัวครับ เนี่ย โอเคครับผม เบื้องหลังนี่พี่น้อง แม่นเอียงวะ ขาวกุ้งเนี่ย หมกหอยอีกแล้ว อีหยังเขาวะพี่น้องคือดันรอบเฮี้ยงเนี่ยไผ่บึ้มเลย ปลาบ่ ยังบ่อุ้ย อุ้ยปลาอู้ ปลาหยังคือหลายแท้ปลาบูอุ้ยพี่น้องนี่ตัวใหญ่ครับผม โอ้โหหักเลย อู้ เขามากินกุ้งพี่น้อง รอบแตกของแท้ผมน้องนี่ ปลาสะอ่อนแท้ ปลาไงก็บังนั่นพี่น้อง เขาจะปลาบูครับผม ตัวใหญ่ๆสามเขาทุกหลังเลยครับผมว่าหลังนี้ก็มู ตัวใหญ่โอ้ แต่เพราะมันดันรอบแห้ง จนตกใจเลยพี่น้องเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยว ปลามันเป็นอย่างพี่น้องปลามันนอกบ่มันคือขึ้นนี่สิพี่น้อง ให้ผมจับวางได้นี่ เดี๋ยวผมจับก่อนผมจับก่อน ปลานอกน้ำด้วยนี่ ฝนตกหมู่บ้านครับผม หมู่บ้านผมมาผมเห็นตอนเย็นมันก็ร้อยทองตัวหนึ่งนะครับผมไม่ได้สังเกต อันนี้ผมเป็นผมจับมาใส่ด้วยพี่น้อง นี่ซุ้มดาววังหัน นี่จับเด็กตัวหนึ่งมาหัน ตรงยางเบิ้งน้ำบ่ดีครับผมฝนตกออกซิเจนน้ำน้อยครับ ปลาเขาโอเคครับผมเบื้องหลังต่อไปครับ อากาศปิดนะครับผมพี่น้องเนาะ ขณะผมใส่รอบยังไม่เข่าเลยเมืองฟ้าฟ้าตุฝน ปลาร้อยหัวครับ เออนั่นปลาเขาว่าโอ้กุ้งร้อยขาหมดเลยพี่น้อง อู้ปลาบูปลาอย่างปลานิ้นหน่อย อู้กุ้ง เรียบร้อยหมดเลยครับกุ้ง ไม่มีเหลือครับน่าเป็นที่น้ำครับ กุ้งก็มีนะครับแต่ว่า ไม่เหลือครับพี่น้อง มาพี่น้องหลังนี้เมื่อกี้ผมเห็นอะไรโผล่ๆตัวยาวๆไม่รู้ว่าเป็นงูหรือเปล่านะครับผม หลังนี้นะเห็นมันพาดมาเนี่ยมันก็เลื่อยลงไปแนวมาไกลๆนะครับผม เมียนบอกว่าจับมือก่อนดู อาจจะเป็นงูกินป่าครับผมเมียนบอกเห็นยาวๆนะ มันลงไปก่อน เมียนบอกอุ้ยบ่เมียน ปลาไหลเหรอปลาไหลอุ้ย ปลาไหลเข้าโอ้โห ตัวเบลอเลยพี่น้อง โอ้โห น่าจะเข้ามากินกุ้งนี่แหละครับ เราก็นึกว่างูป่า เห็นตัวยาวๆ โอ้โหกุ้งเรียบร้อยไม่เหลือขาวโพลนนะครับ อากาศไม่ดีปลาไหลตัวใหญ่ตัวหนึ่ง มันๆครับผม อือหือ มาอีกแล้วพี่น้อง หลังสุดท้ายพี่น้อง จะหมานบ่นี่ โอ้กุ้งไปเบิดเลย ขาผมโอ้ไม่หมานครับมันก็มีนะครับผมกุ้ง ตุยหมดครับ มาพี่น้องกลับมาถึงบ้านแล้วก็มาสรุปครับผมก็ได้เป็นปลาบูมาสอง หก เก้าตัวแล้วก็ไอ้ไหลใหญ่ตัวหนึ่งครับผมพี่น้องเนาะ ปลาบูนี่ค่อนข้างใหญ่ครับผมสามตัวนี้ก็ใส่ต้มยำกำลังดีนะครับผมได้จัดเมนูละ แล้วก็นี่ กุ้งของเราโอ้โหไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับก็เยอะอยู่ครับผมแต่ว่าตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ ก็เรียบร้อยหมดครับผมอากาศไม่ดีอากาศปิด แล้วก็หอยอีกขบวนหนึ่งโอ้โห หอยโคตรเยอะเลยครับผมหอยทำเหยื่อดักปลาไหลหรือใส่เบ็ดปลากดก็ได้ครับผมเดี๋ยวพิจารณา นี่ผลงาน มันๆครับผมโอ้โหเดี๋ยวต้องชั่งปลาบูครับผมว่ารวมๆแล้วจะได้กี่กิโลครับพวกปลาครับเดี๋ยวชั่งทั้งหมดเลยเฉพาะปลานะครับปลาไหลด้วย ตอนนี้ก็เอาปลาลงไปชั่งแล้วครับผมพี่น้องเนาะอันนี้ก็เป็นปลาบูของเรา รวมๆแล้วก็ สามโลครับผมเอาตัวเลขกลมๆแล้วกันครับผมพี่น้องเนาะ สามโลครับผมปลาทั้งหมดก็พอได้อยู่นะครับมันๆครับผม